ช่วงนี้ก็ยังเป๋นฤดูกาลของหิมะอยู่นะเจ้า วันนี้ อันนี้ก็เป๋น EP ตี้ 2 นะเจ้า เดี๋ยวแมวจะปาเปื้อนๆ เฮามาผ่อบริเวณรอบๆ นี้เด้อ ว่าหิมะยังเหลือหลงเหลือหนาขนาดไหนนะเจ้า นี่ก็คือเดือนมีนาแล้วนะเจ้า เดือนมีนาแล้วก็ยังมีหิมะลงอยู่นะเจ้า ก็อย่างตี้บอกยังลงโปรยปรายอยู่นะเจ้า พอเปื้อนๆ เฮามาหันความหนาวเย็นอย่างอี้แล้ว ใผยังอยากจะมาอยู่ประเทศนี้พ่องนะเจ้า นี่เด้อ มาปาเปื้อนๆ เฮามาผ่อบริเวณรอบๆ นี้กั๋นนะเจ้า หิมะแต่ละก๋องสูงขนาดนะเจ้า สูงๆ งามๆ จะอี้นะเจ้า ตี้อันหลังเล็กๆ นี่ก็คือตี้ทิ้งถังขยะนะเจ้า ตี้เป๋นถังขยะเนาะ นี่นะเจ้า ถ้าบ้านหลังไหนตี้เปิดไฟอยู่นะเจ้า ไฟสะท้อนกับแสงของหิมะนะเจ้า ความขาวของหิมะจะงามงามเลยเด้อ ค่อนข้างตี้จะเงียบเหงานะเจ้า เพราะว่ามันหนาว บ่ค่อยมีผู้คนออกบ้านออกจองกั๋นเนาะ แม่ใหญ่แมวก็ปาเปื้อนๆ เฮามาเดิน เดินหื้อปาเปื้อนๆ เฮาแอ่วผ่อเมืองหนาวตวยกั๋นนะเจ้า บ้านเฮาบอกว่าฮ้อนนะเจ้า ช่วงนี้ก็ทั้งฮ้อนทั้งควันของก๋านเผาป่าเนาะ แต่ตี้นี่ก็หนาวนะเจ้า หนาวบ่หายเลยนะเจ้า ถ้าจะหมดหน้าหนาวก็ปู๊นละเจ้า เดือนมิถุนาปู๊นนะเจ้า ถึงจะอันอุ่นขึ้นมานะเจ้า หิมะก็ยังก๋องโก๊ะก๋องโกยังอี้อยู่เลยนะเจ้า จะก้อยๆ หื้อเปื้อนๆ เฮาผ่อหิมะไปตวยกั๋นเด้อ ท้องฟ้าบ่เปิดนะเจ้า ท้องฟ้าค่อนข้างตี้จะมืดไปด้วยหิมะนะเจ้า ยังลงอยู่นะเจ้า ยังลงน้อยๆ อยู่เนาะ นี่นะเจ้า บ้านหลังต่ำๆ นี่อย่างตี้แมวบอกนะเจ้า ก็คือตี้ถังขยะนะเจ้า ตี้ขว้างถังขยะเนาะ ก็ขอบคุณทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋จ้า ตี้มาส่งก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋หื้อแม่ใหญ่แมวจ้า ขอบคุณหลายๆ เลยเด้อ ทุกก๋ำลังใจ๋